안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ AOA กัน ตอนนี้แม่จะอยู่แม่จะไม่ไปไหน ตัวแม่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเพลงดังในตำนานเลยนะครับที่ฮิตกันมากๆ และก็แซ่บที่สุดเลยในยุคนั้นก็คือ AOA Miniskirt นั่นเองนะครับล่าสุดเลยในตอนนี้ Miniskirt จาก AOA เนี่ยได้เข้าชาร์ตแบบปังแบบสุดแบบเลิศเพราะว่ากระแสไวรัลที่คนเอาเพลงไปใช้เล่นกันเนี่ย ส่งให้ AOA แล้วก็เพลงนี้เจาะเข้าสู่ Spotify Korea Daily นะครับในอันดับที่ 98 ทุกคน โอ้โห พลังแม่พลังสาวกระโปรงสั้นนะครับที่แรงมากๆในตอนนั้น ไม่ว่าจะผ่านมานานเท่าไหร่เนี่ย กระแสกลับมา mass ได้เสมอจริงๆนะครับ AOA คือสุดๆ แล้วเป็นอีกหนึ่งวงตัวตึงเลยในยุคนั้นถ้าหากพูดถึงคอนเซปต์เกิร์ลกรุ๊ปที่มีความเซ็กซี่แซ่บๆเนี่ยก็ต้อง AOA แล้วอีกหนึ่งวงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ และ Miniskirt เนี่ยก็เป็นเพลงที่ไวรัลหนักมากๆ จนเขาบอกว่าตำนานในยุคนั้นกลับมาสร้างความปังอีกครั้งในยุคนี้ AOA ไม่ไปไหนต่อให้กระแสของวงหรือว่าการทำงานวงนั้นจะไม่ได้active เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ตาม แต่ว่าถ้าเพลงมันปังเนี่ยมันก็สามารถปังได้อีกในเมื่อมันเคยปังมามากๆ บูมมาสุดๆแล้วในตอนนั้น นี่แหละนะครับคือ AOA และ Miniskirt อดีตเนี่ยเขาบอกว่ามัน mass มากจริงๆ ถ้าหากใครเนี่ยที่ติดตาม K-pop มาตั้งแต่ช่วงยุค Gen 2 ก็จะรู้เลยว่า AOA กับ Miniskirt เนี่ยเขา mass ขนาดไหน จนมาถึงในตอนนี้กลับมาเป็นไวรัลได้เพลงนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ดังนั้นใครเนี่ยที่ไม่อยากตกกระแสไม่อยากตกเทรนด์ก็ต้องเต้น Miniskirt ของ AOA กันแล้วไหม กระโปรงต้องมีซิป แล้วก็ต้องรูดขึ้นมาแบบแซ่บๆด้วยนะครับ นี่คือเพลงของตัวแม่ในตำนานที่กลับมา mass กลับมาปังเป็นไวรัลอีกครั้งในปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมาตั้งแต่ 2014 แล้วก็ตาม และในตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในอันดับ 98 นะครับของ Spotify Korea Daily ได้เรียบร้อยแล้ว มารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้เนี่ย AOA และ Miniskirt นั้นเขาจะพุ่งขึ้นมาอีกเท่าไหร่กันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วใครที่เป็นแฟนคลับของ AOA คิดถึงกันไหมกับสาวๆทุกคนนะครับ คอมเมนต์มากันได้เลยที่ใต้คลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ 안녕.